คู่รักดาราดังแฮปปี้ครบรอบวิวาห์1 ปีแล้วเลือกชีวิตคู่ไม่ผิดจริงๆ ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์ครบ1 ปีแล้วระหว่างอายกมลเนตรและว่านไฉหลังจากทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการ ทั้งคู่เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดทั้งคู่ต่างโพสต์อินสตาแกรม ย้อนโมเมนต์งานแต่งและข้อความหวานซึ้งถึงกันและกัน โดยสาวอายได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าครบรอบแต่งงาน1 ปีแบบไวเกิน ดีใจที่ตัดสินใจแต่งที่บ้านมันสวยและสนุกจนอยากจัดอีก หมายถึงงานเลี้ยงใดๆก็ได้ ที่บ้านหลังนี้นะนะ #แต่งที่บ้านว่านอายปลอวันครบรอบ1 ปีแรกดิฉันอยู่นาน ป่านนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ คิดถึงนะ พรุ่งนี้ไปกินข้าวอร่อยๆกันเถอะ ปิ้ว @ว่านไฉในขณะที่หนุ่มว่านไฉโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่า 1 ปีเร็วจะจัด ครบรอบวันแต่งงานแล้วหรอเนี่ย แต่บรรยากาศวันนั้นมันยังคุกรุ่นอบอวลอยู่ในบ้านที่เราสองคนตื่นนอนทุกวัน ดีใจที่แต่งงานที่บ้าน และชีวิตคู่มันดีจริงๆเนอะ @กมลเนตรรักนะครับ